สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สัพเพเหระเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมเข้ามา มาชมเขื่อนนะครับ มาชมเขื่อนลำปาวนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้เขื่อนเหลือน้ำเขื่อนเหลือไม่มากนะครับ ปีนี้ ลมแรงมากนะครับอ่าเห็นไหมครับ น้ำเขื่อนเหลือไม่มากปีนี้ แต่ที่ ท่านผู้ชมเข้าไปดูไกลๆเนี่ยนะครับ เป็นภูสิงห์กับภูคุ้มข้าวนะครับ นะครับ น้ำลงลึกมากเลยนะครับ ดูนะครับ ดูจากริมเขื่อนขึ้นมา น้ำเหลือนิดเดียว สงสัยต้องคันน้ำสาปลาแล้ว <laughs> ให้วิทน้ำ วิทปลาแล้วนะครับเขื่อนลำปาวน้ำเหลือไม่เยอะนะครับ แต่ก็ใกล้ฤดูฝนแล้วล่ะครับ ที่ท่านเห็นไกลๆเนี่ยนะครับ คือภูสิงห์นะครับ กับภูคุ้มข้าวนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะซูมได้ไหม ผมซูมไม่เป็นนะครับ ซูมไม่เป็น อ่าโน่นแหละก็คือภูภูคุ้มข้าวภูสิงห์นะครับ วันนี้ว่างๆ ออกมา ชมเขื่อนนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้ผมก็ปลูกมะพร้าว ปลูกมะพร้าวตามอัธยาศัยนะครับ นะครับ พระอาทิตย์ใกล้ตกดิน <laughs> วันนี้ก็มาพามาชมนี่คือ อ่าพลังงานไฟฟ้านะครับ สูบน้ำจากเขื่อน นะครับ อันนี้ จะพาไปดู ทุเรียนนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะมาเที่ยวชม หรือจะมาขอคำปรึกษามาได้นะครับ ทุเรียนนะครับ ของผมนี่ปลูก ไม่ค่อยมีเวลาเลยครับ เวลามีน้อย นะครับ ดูหญ้าก็ยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ตัดเลย ปุ๋ยก็ให้เป็นเดือนละครั้งละมั้ง หรืออาจจะเป็นอ่าสองเดือนครั้งนะครับ ดูนะครับ นี่ดูทุเรียนนะครับ นี่นะครับ อยากจะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับคนคิดอยากจะปลูกทุเรียนนะครับ แต่วันนี้ผมมั่นใจนะครับ ว่าปลูกได้แน่นอน ภาคอีสานเรานะครับ นี่ดูนะครับอ่านี่ทุเรียนริมเขื่อนลมแรงนะครับ นี่นะครับ ปลูกได้แน่นอนนะครับ ดูการแทงยอดนะครับ สำหรับเกษตรกรมือใหม่นี่แบบนี้ไม่ได้นะครับแมลงกินเยอะเยอะไปนะครับ ต้องฉีดยาทุกเจ็ดวัน ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ ทำไมผมถึงคุยเรื่องทุเรียน เพราะว่า ทุเรียนผมถือว่าเป็นพระเอกในช่วงนี้นะครับ พระเอกยังไงคือทุเรียนเนี่ยปลูกแค่ร้อยต้น สามารถเก็บเงินล้านได้นะครับ ร้อยต้นเขามีเงินล้านนะครับ มีเงินเป็นล้านนะครับ ไปดูเลยครับ อ่าที่จันทบุรี ระยองตราด ปลูกกันเยอะนะครับ มาดูนะครับ ดูนะครับ ดูทุเรียนผมนะครับ ดูการแทงยอดนะครับ เนี่ยครับ มาดูได้เลยแทงยอดทุกต้นนะครับ แต่ถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหานะครับ มีปัญหามีกิ่งตายยอดตายเหมือนกันนะครับ แต่เราไม่สนใจหรอกครับ บางคนบอกเกิดเชื้อราแต่ผมไม่เคยฉีดยาป้องกันเชื้อราเลยนะครับ นี่นะครับ ผมให้ปุ๋ยอินทรีย์ปลานิลทองร่วมกับปุ๋ยตองเก้านะครับ อาจจะเดือนละครั้งมาดูต้นนี้ต่อนะครับ จะพาท่านมาดูต้นนี้ ต้นที่โตหน่อยท่วมหัวแล้วนะครับ ต้นนี้ท่วมหัวแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมผมนี่จะแทงยอดทุกกิ่งเลยเห็นไหมครับ ดูได้เลยครับ ถ้าแทงยอดแบบนี้มันอ่าเป็นดัชนีชี้วัดว่าโตแน่นอน อ่าโตทุกวันโตทุกคืนนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือมันไม่ยอมแทงยอด กิ่งตาย กิ่งก้านตายของผมหายากกิ่งตายเนี่ยครับ ถ้าใครมีปัญหาปรึกษาเราได้นะครับ อ่าผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเข้ามาเนี่ยช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า ผมส่วนใหญ่เลย ผมจะคุยเรื่องทุเรียนเป็นหลักนะครับ ทุเรียนเป็นหลัก เพราะว่าถือว่าเป็นพระเอก ผมยังไม่เคยกินทุเรียนกิโลละห้าสิบบาทเลย ตั้งแต่เกิดมานะครับ ราคาดีมาก ไม่ต้องถามเรื่องตลาด ถามแค่ว่าปลูกแล้วจะรอดไหม ปลูกแล้วจะให้ผลผลิตไหม ทุเรียนนี่ สี่ปีเริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ กิโลหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยหรอกครับ นี่ฉะนั้นผมถึงเชียร์ว่าการทำเกษตรจริงๆทุกวันนี้จะทำมากได้น้อยเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเหมือนเดิม ลูกหลานไม่ทำแล้วครับทำนา ทำไร่ปลูกมันปลูกอ้อย คนก็ปลูกทุเรียนแค่ร้อยต้นนี่เขามีเงินล้านนะครับ นี่มาดูนะครับ มาดูต้นเล็กก็ได้ครับ การแทงยอดของผมแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครปลูกทุเรียนแล้วมีปัญหาไม่แทงยอดกิ่งตายนี่นะครับ มาเลยนะครับ มาปรึกษาผมได้มาคุยกันได้นะครับ ทีมงาน ปุ๋ยปนินทองเกษตรยั่งยืน มีทุกจังหวัดนะครับ ขอให้โทรเข้ามา ในข้อความนี้ก็ส่ง inbox เข้ามาถามได้นะครับ หรืออยากให้ไปดูสวนให้ฟรีนะครับ เพราะว่าเราอยากให้คนภาคอีสานคนภาคเหนือ อ่าปลูกพืชตัวนี้ ถ้าปลูกพืชตัวนี้นะครับ ผมมองว่าหนึ่งตลาดไม่ล้นแน่นอน คนจีนเนี่ยขนาดเขากินยังไม่เป็นทั้งประเทศนะ เขากินเป็นแค่นิดหน่อยเรายังไม่พอขายแล้ว ทุเรียนลูกเล็กๆงอๆที่เราได้กินนะครับ ลูกสวยๆเขาไปกินหมดนะครับ อยากอยากให้ดูตรงนี้นะครับว่าอีสานก็ปลูกได้ครับ ขอให้เข้าใจนะครับ ไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นฝนแปดแดดสี่หรอกครับ จริงๆเนี่ยผมมาวิเคราะห์ดูแล้ว อีสานนี่ฝนน้อย ฝนสี่เดือนห้าเดือน ของเขาฝนแปดแดดสี่ของเรานี่เชื้อราน้อย โอกาสเป็นเชื้อราตายมีน้อยนะครับ อ่ามาดูเลยครับผมผมแทงยอดทุกต้นนะครับ นี่อยากให้ดูทุเรียนผมนะครับ แทงยอดทุกต้น ผมพยายามจะหาต้นที่มีปัญหา กิ่งตายกิ่งแห้ง ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ของผมแทงยอดทุกกิ่งเหรอครับ มาดูได้เลยครับ นี่นะครับ ยอดแทงยอดแบบนี้เลยนะครับ จะแทงยอดอยู่ตลอดนะครับนี่นะครับ ให้ท่านผู้ชมอ่า กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ เพราะว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้คนปลูกทุเรียนของภาคอีสาน ท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะสนใจการปลูกนะครับ ผมแนะนำว่าระยะห่าง ระหว่างต้นนี่แปดเมตรแล้วครับ ระหว่างแถวเก้าเมตรนะครับ ระหว่างแถวนี้ต่อไปก็จะปรับให้รถไถวิ่งเข้ามาได้ เพราะว่าในการวิ่งพ่นยาวิ่งทำ การเกษตรจะต้องวิ่งตามร่องนี้นะครับ อันนี้ยังเล็กอยู่ก็เลยยังไม่ปรับนะครับ นี่ดูนะครับอ่าของผมนี่หญ้าเยอะมาก ดูโคนได้เลยครับ หญ้านี่พอกันเลยนะครับ ไม่มีเวลานะครับ แต่ ต้นทุเรียนผมก็ อ่าสมบุกสมบันน่าดูนะครับ <laughs> ไม่ตายง่าย ๆนะครับ เออ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้น ต้นนี้ถือว่าไม่สวยนะครับ อ่า ขาดปุ๋ยนะครับ อันนี้ยอมรับว่า แมลงก็เยอะดูนะครับ ไม่ใช่ว่าผมผมฉีดยาไม่ได้หรอกครับ แมลงเยอะ แบบนี้ไม่ไม่ดีนะครับ มันทำให้ใบที่ออกมาใหม่เนี่ย อ่า ไม่ได้สังเคราะห์แสงขาดอาหารนะครับ มิฉะนั้นถ้าแมลงกินเยอะนี่จะทำให้การเจริญเติบโตชะงักการเจริญเติบโตนะครับ ฝากฝากด้วยนะครับ คือเบื้องต้นคนปลูกนะครับรองพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์เลยครับ อย่าเอาปุ๋ยคอกนะครับ อย่าเอาปุ๋ยขี้ไก่นะครับ มีโอกาสเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ ถ้าหายากถ้าเราขี้เกียจทำก็ปุ๋ยปลานิลทองเลยครับ อินทรีย์ปลานิลทอง ลองก้นหลุมปลูกไปครับ แล้วก็ให้ใส่ทุกยี่สิบวันนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ปลานิลทองใส่ทุกยี่สิบวัน แล้วก็รดน้ำช่วงนี้ต้องรดน้ำทุกวันนะครับ ของผมนี่วันหนึ่งสองรอบด้วยซ้ำไปนะครับ นี่อยากให้ดูนะครับอ่าผมผมอยู่ริมเขื่อนเลยครับ มองออกไปด้านโน้นก็ริมเขื่อนเลย อาจจะต้องมากินทุเรียนริมเขื่อนกาฬสินธุ์ด้วย นะครับ เขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์อ่าจะมาเที่ยวได้นะครับ หรือว่าช่วงนี้มาศึกษาได้นะครับ ของผมมีมีหลายต้นนะครับ มีมีเยอะนะครับนี่ฉะนั้นเรา เราปลูกเราอยากจะลองนะครับ มาดูต้นเล็ก นี่ต้นเล็กดูการแทงยอดนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ถ้าแทงยอดแบบนี้นะครับ ดูแมลงนะครับ เนี่ยแมลงเนี่ยตัวดีเลยนะครับ เนี่ยกินใบนะครับ ต้องฉีดยานะครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าฉีดไม่ทันใบแหว่งนะครับ นี่ แมลงจะออกตอนเย็นนะครับ อ่านี่นะครับ ออกยอดแทงยอดทุกยอดเลยนะครับ เราจะให้ปุ๋ยทุกยี่สิบวันนะครับ จริงๆแล้วผมให้ไม่ทัน อาจจะด้วยเหตุว่า ไม่ค่อยมีแรงงาน อ่า งานทำงานไม่ทัน นี่นะครับ ดูต้นนี้นะครับ นี่ดูการแทงยอด ถ้าแบบนี้ไม่ตายครับ แน่นอนไม่ตายแน่นอนครับ สวยมากครับ ถ้าออกแบบนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ ทางราก ปุ๋ยอินทรีย์ทุกครั้งที่ใส่ ตองเก้าถ้าต้นเล็กประมาณนี้นะครับ ประมาณช้อนแกงนะครับ อ่าหนึ่งช้อนแกงปุ๋ยอินทรีย์หนึ่งกิโลนะครับทุกยี่สิบวันแต่ทางใบอย่าลืมนะครับยาฆ่าแมลงผสมหัวเชื้อปนินทองอะมิโนพาวเวอร์ฉีดได้เลยนะครับ ถ้าขยันก็ให้ฮอร์โมนน้ำให้ปุ๋ยทางใบ ฉีดพ่นทุกสิบวันสิบห้าวันยิ่งดียิ่งโตไวนะครับ อ่าอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามาชมนะครับ อ่ามีอะไรก็สอบถามก็ได้นะครับถือว่าเป็นสภากาแฟมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ แดดร่มลมตกนะครับวันนี้ก็เลยมาชมสวนทุเรียนก็เลยอยากพาท่านผู้ชมที่ ที่คิดอยากจะปลูกทุเรียนนะครับ หรือปลูกแล้วมีปัญหานะครับอย่าลืมพิมพ์เข้าใน inbox นะครับเรามีทีมงานเกษตรยั่งยืนปุ๋ยแสนดีมีอยู่ทุกจังหวัดของภาคเหนือภาคกลาง ภาคตะวันออกภาคอีสาน ทีมงานปุ๋ยปนินทองอยู่ที่ทางภาคใต้ก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ ถ้าใครปลูกแล้วไม่แทงยอดปลูกแล้วไม่โตนะครับอ่าปรึกษาเราได้นะครับ ผมอยากให้ทุกท่านที่เข้ามาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอยากจะให้อ่าสิ่งเหล่านี้ไปอ่าโผล่ขึ้นที่คนที่เขาทำเกษตรที่มีปัญหาจริงๆนะครับ จะได้มาคุยกันจะได้มาปรึกษาหารือกันนะครับ เรื่องการทำเกษตรนี้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับ อ่าที่เป็นกำลังใจที่กดแชร์กดไลค์ให้ผมนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ